สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ยายสาก็สิมาแหย่ไข่มดแดงคือเก่าหั่นล่ะ
รอติดตามชมบรรยากาศกันครับพี่น้อง
รอติดตามชมเบิ่งว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ละมื้อนี้ก็ได้ลมแห้งหนาวพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อก่อนน่ะมันก็หนาวบาดนี้
โอ้ปลาแดงครับพี่น้องหมุนปลาหมุนดงไปหมุนมัน โอ้ นี่ยายสามันเจิมหั่งแรกเลยครับพี่น้อง
ลมหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ลมแห้งหลายครับ ฝนตกวางว่านซื่นนี่พายุเข้า ก็พอได้ชุ่มฉ่ำได้บรรยากาศเย็นๆกันไปครับ เราหาเอาอิหยังได้ก็สิเอาครับมื้อนี้ เห็ดเหิด
แล้วมัน
ดอกกระจงดอกกระเจียวว่าไป
ต้องตกลงหลาย โอ้ยได้น้อยหนึ่งกำลังได้น้อยหนึ่งแง่ห่างแหลก นี่แต่แม่
นี่ห้างแรกครับ <laughs> มีตายแต่แม่มัน <laughs>
นี่น้อยหนึ่งไข่มันก็ได้
วันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากจริงๆครับวันนี้ ฟ้าครึ้มบรรยากาศเย็นๆร่มเย็นสบาย นะฮะ ยายสาเพิ่นปาพักไว้ก่อน เลาะหาอีกที่หนึ่งเลาะหาห้างมัน นี่ครับพี่น้องกกใหญ่ๆต้นหนาเนี่ย กกน้ำเกี้ยงนะฮะ ตัวแนวมันขั้นนะ ระมัดระวังกันครับเดินเข้าไปใกล้ๆก็ได้ เรามาแวะหาครับหาอันเห็ดหาหน่อไม้น้ำแน่ว่าซั่นเราว่า
หาแย่ไข่มดแดงได้หยังก็เอาพี่น้องเอ้ย
นั่นละ
พอได้อยู่ได้กิน
หาอยู่หากินครับ พอได้อยู่ได้กิน
หน่อไม้ก็บ่ทันมีผักโจดดอก
อันนี้หน่อไม้อิหยังซะส่วนมาก
หน่อไม้โจดมีแต่หน่อไม้โจดแล้วอยู่นี่ ยามมันออกก็ออกหลาย หน่อไม้โจดก็ได้
พอได้อยู่ได้กินได้แกงได้หมกได้อันนั้นแหล้วครับพี่น้องเอ้ย
มันบ่ทันออกบ่ทันมี
พอได้แกงได้อันหมกครับพี่น้องเอ้ย
นี่พอได้แกงกินอยู่ดอกมื้อนี้
แกงใส่ผักขาเนาะพี่น้องแซ่บคักได้ผักขา
แกงใส่ผักขาใส่ผักกะแยงเฮานี่ละ แกงแล้วล่า
หาเด็ดเอาน้ำ อันนี้มันสิบ่ปงอยู่ดินบ่ยาม
มันบ่ทันปงอยู่ดินยามนี่พูนแหละ เดือนหน้าพูนแหละพี่น้องเอ้ยเดือนหน้ามันก็สิปงอยู่ดินเพราะว่าฝนมันเฮาก็ตก
พอฝนมันเฮาก็ตกแล้วว่ะ
ฝนตกไปเหิงเติบพูนละมันจังสิปงขึ้นมาอยู่ดินก็ได้
หาเก็บเอาเป็นแหนงก่อนครับพี่น้อง
อันนี้มันยังเป็นแหนงอยู่ตอนนี้ฮะ เป็นแหนงเป็นอันนั้นอยู่
แหนงหน่อยๆแหน่ๆก็ เอามาทุบอีกทีหนึ่งเป็นชิ้น
มาทุบปอกทุบแกง แล้ว พี่น้องเอ้ย
ตาแดงก็ไปหาหน่อไม้มาทางพุ่นครับพี่น้อง
บ่ได้เอาอันแนวใส่มา
แล้วก็พอได้อยู่
ได้แล้วละ ออกน้ำเหงาน้ำงาน้ำหมูนั่นมันแดด
มัน
นอมันบ่ทันออกบ่เห็นไปแย่ไข่มดแดงมันตื่นอยู่ฝนตกข่อยได้ฮะ ไปทั้งเที่ยงพูนแหละทั้ง ไหนาพูน
มันสื่อสารกันแยกกันหาครับสองเฒ่าแล้ว จักจงจักจันก็ฮ้องหลายครับพี่น้องแมงออกแมงอี ยุงก็หลายนำเพราะว่าฝนตก ป่ามันชุ่ม ยุงก็หลาย
เดี๋ยวก็เอาหูมาใส่แน่หน่อย
ระมัดระวังไข้เลือดออกกันล่ะ แหนงมันก็อยู่นำอันนั่นล่ะนำกกมันครับน้อยๆแน่ๆ ในระหว่างนี้เราก็เลี้ยวหารังมดแดงไปนำครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วก็คาดว่าไข่มันจะตึงแน่นะครับ เพิ่นก็เลยมาหาลองเบิ่ง กับบรรยากาศมันดีนำมื้อนี้ 2-3 มื้อมานี่ก่อนพายุสิเข้าเนี่ยอากาศร้อนแรงครับพี่น้อง ร้อนแบบ ตับแตกเลย <laughs> บรรยากาศมันดีสักหน่อยก็มาซึมซับบรรยากาศธรรมชาติ
พอได้กินได้อยากไป
ยายสาเลาก็ว่าได้หยังก็เอาไปซะก่อนแหล้วพอได้กินได้อยากครับ รังมดแดงค่อนข้างหายากครับในป่าทึบแนวนี้ มันมีแต่ หน่อไม้ซะส่วนมากครับ มันเลยหายากแหน่รังมดแดง ก็ค่อยๆหากันไปครับ มีหยังก็เอาหั่นละ <laughs> คือเพิ่นว่า ราคาหน่อไม้ยามนี้มันเป็นจั่งใดแพงอยู่บ่
มันก็แพงอยู่ ยามนี่จักหน่อยนี่มันก็ถูกแล้ว มันออกหลายนี่มันก็ถูก
หน่อไม้ยามนี้ลาวว่าออกมันยังออกน้อยอยู่ ยายสาว่า มันก็ขายแพงอยู่แถวตลาดก็ได้ บ่ว่าแต่หน่อไม้แล้วพี่น้อง <laughs> ยามนี้ หยังก็แพงหมดนั่นละ
แพงไปเบิดละตัว
แถวป่าทึบนี่มันจะบ่ค่อยมีแล้ววะ เราสิหาเดินไปหม่องโล่งๆที่หนึ่งครับพี่น้องเอ้ย ติดตามชมบรรยากาศกัน บรรยากาศธรรมชาติปลอดโปร่งเย็นสบายมื้อนี้ เนี่ย เพิ่นเห็นฮังน้อยฮังน้อยหนึ่ง ทำการสะยั่วแหย่เอาก่อนจักหน่อย ก่อนไปหาหม่องใหม่ครับ นี่ก็จักอันกกอิหยังครับพี่น้อง ผู้ใดฮู้คอมเมนต์ได้นะครับผม คล้ายๆกกน้ำแทง แต่ว่ามันบ่แม่น หนามมันเล็กกว่าครับ ยายสาเพิ่นจะลงไปทางใต้แล้วครับพี่น้องเอ้ย ไปหาแถวทางนอก หาแหย่นำแถวอันขอบไฮ่นาครับพี่น้องเอ้ย เทื่อมันมี โอ้ ยายสาย่างลงไปก่อนหมู่ละเปิดงานครับ นำนาเขาเจ้า เขาเจ้าหั่นละ ยายสาว่ามันหลายฮังอยู่ครับพี่น้อง แต่มันสูงว่าซั่นลาวว่า อันนี้เพิ่นมาแหย่เอานำกกม่วงเขาครับ กกม่วงบ้านเพิ่น บ้านคนฮู้จักเพิ่น
โอ้โห
ฮังเก่าเขาบ่ คือจั่งใด
ลูกนี่
บ่ค่อยมีปานใดแล้ววะ สงสัยเขาแหย่ไปแล้วครับ
มันสูง
มันสูง ยายสาพยายามเอากระต่าเข้าไปมันได้ว่าซั่นแล้วว่า
บ่ได้ กล้าเข้าไปบ่ได้เลย
กกอิหยัง กกติ้วอะ
กกติ้ว อยู่ในกกติ้ว
ส่วนมากมาเฮ็ดหลายอยู่ครับ กกติ้ว มดแดงก็ได้
มันมี มันก็มีอยู่ บ่ได้ มันบ่มีส่วนมาก
เขาแหย่เบิดนั่นติ หาย่างไปจุดต่อไปครับบาดเนี่ย ลมแฮงครับพี่น้องเอ้ย ว่านซื่นนี่ กกไม้กกตอกใบไม้ใบเต้าหล่น สนั่น ทำการสะยั่วแหย่เอา ก็ส่วนมากก็มีแต่ไข่ฝากครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ไข่ตึงๆก็บ่ค่อยมี
คนแหย่หลาย
เพราะว่าคนแหย่หลาย มันบ่ค่อยได้อันนั้น
บ่มี
ย่างไปให้หน้าหาเบิ่ง หาเลาะเบิ่งนำกกม่วงหิมพอกหิมพานต์แหล้ว เริ่มแดดมาแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ฟ้ามันโล่งแล้วเด้ หว่างเช้านี่ฟ้ามันยังปิดอยู่ ก็ยังดีที่ว่ามีลมเย็นมาอยู่หน่อยหนึ่ง พอบรรเทาร้อนกันได้ครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็จนน้ำหงพี่น้องเอ้ย หว่างวานนี่ ตกเบิดมื้อ ทั้งลมทั้งฝน พอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้วครับพี่น้อง พอได้ปลูกของปลูกข้าว ปีนี้ ยายสาเพิ่นก็แหย่ยากครับพี่น้องเอ้ย มันลม ลมมันพัดฮังมันแล้ว ลาวเสียบพลาดครับ เสียบฮังมันนั่นพลาด ไข่มันก็เลยแตกออกไปทางอื่น
บ่ถือค่ะ
อันนี้กกหิมพานต์ครับ มะม่วงหิมพานต์ หมากมันบ่ค่อยหมากปานใด มีแต่ไข่ฝาก คือยายสาลาวว่าหั่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย แต่หลายคัก มีแต่แม่มันหลาย <laughs>
แต่ไข่ผา
โพด
ค่ะ
ดอกสะค้างยายสาว่า เหลืองเต็มต้นอยู่พี่น้อง เบิ่งนี่คือบักกะถินณรงค์นี่ บานใส่ต้อนรับสงกรานต์ที่จะถึงนี่ครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แหย่เอานำฮังต่ำๆ ฮังน้อยๆ นะครับพี่น้องเอ้ย ตัวใดมันสูงหลายก็บ่ได้เอา
สูงหลายไม่กล้าบ่ถึง
มันแหย่บ่ได้
แหย่บ่ได้ แหย่เอาฮังต่ำๆ ละ
ส่วนมากก็มีแต่ฮังน้อยๆ แน่ๆ มันครับพี่น้องเอ้ย เดินลงไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องเอ้ย ตามยายสาไป นำแถวฮิมซอกฮิมสาหรือว่าฮิมน้ำนี่ ไข่มันสิตึงเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้ามันใกล้น้ำส่วนมาก ก็ลองหาเบิ่ง พี่น้อง ยายสาเพิ่นว่ายังมดแดงมันฮ้างเบิดว่าซั่น มันบ่ค่อยมี มีก็ฮังเก่าที่เพิ่นแหย่แล้วนะครับ อยู่ขอบน้ำก็ได้ ขอบสระ สระเพิ่นพู้นน่ะ พู้นไร่นาเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ กว้างใหญ่เขียวชำ หวังว่าพี่น้องมาเบิ่งก็สิได้บรรยากาศ คิดฮอดบ้านไร่บ้านนา ธรรมชาติบ้านไร่บ้านนานะฮะพี่น้อง ดินก็ซุ่มซ่ำเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกเบิดมื้อเมื่อวาน ดังที่ผมบอกไปข้างต้น ใบไม้ก็อ่อนงามครับ เพราะว่าใบแก่มันก็ร่วงหล่นไปเบิดแล้ว ยามนี้มันก็ได้หลายยาม ยามกินหนอกกินนูน ยายสาเพิ่นว่าคันเห็ดผอผายพี่น้อง เห็ดผอผาย ปีกายพู้นมันแตกสนั่นอยู่ บ่ค่อยมีปานใดครับยายสาเพิ่นว่า ส่วนมากเป็นฮังเขาแหย่เบิดครับพี่น้อง ฮังใดที่มันแนมหาง่ายๆ คนมันก็แหย่กันไปนะครับ บาดนี้ก็สิวนกลับพี่น้องเอ้ย ไข่มันตึงอยู่แต่ว่ามันฮังน้อยยายสาว่ะ พู้นไม้ไผ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ไม้ไผ่บ้าน ลำงามคัก เป็นตาไปเหลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับพู้นน่ะ เบิ่งติ ม่วงหิมพานต์ปีนี้ก็พอขายได้อยู่ กิโลละจักบาทก็แม่ 25 บาท ประมาณ 25 บาทครับพี่น้องเอ้ย ลมแรงมากครับทุกท่านเอ้ย แต่ว่าผมบ่ค่อยได้เว้าปานใด กกหมอกกกม่วงเพิ่น หมากก็พอได้กินอยู่ตั่ว พอได้เฮ็ดบักม่วงปอกบักม่วงแผ่นนำเขาอยู่ บักม่วงปุ้มครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง หลุมอุกกาบาตพู้น <laughs> เรียงกันหลายสายอยู่ กะปอกกะปูบ่ได้ยั้งครับพี่น้องเอ้ย อยู่ถิ่นอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินกันไปแล้ว ยายสาเพิ่นว่าฝนตกน้ำเต็มไฮ่นาว่าซั่นละว่า พอได้มันตกนั่นล่ะครับ ตกมาหล่อเลี้ยงชีวิต สัตว์ลงสัตว์โลกแล้ว กกยูคอกยูคาปลูกไว้แล้วครับพี่น้อง นำไฮ่นำนา พอได้ใช้ประโยชน์มันบัดหน้าบัดใน เอาไปเฮ็ดได้หลายอย่าง ฮังน้อยๆแหน่ๆ มันข้างทุ่งข้างทางครับ แล้วแหย่เอาก็ได้ อันนี้วกกลับมาแล้วนะฮะ มีแต่แม่มัน <laughs> ฮังเก่ามัน เห็นทางแดงแล้วคิดถึงครับ สมัยแต่ก่อน แต่ก่อนครับ หาปั่นจักรยานหรือว่าย่างไป หากิ้งก่า หากะปอมนำหมู่นำพวก ห่อข้าวห่อน้ำไปแล้ว วิถีเด็กอีสานบ้านเฮาครับ ซึมซับเอาบรรยากาศที่มันดีๆ ทำการสั่นเอา ยายสาก็ได้ มีไข่ตึงไข่อันฝากสลับกันไปหั่นละ อันนี้หาเลาะเอานำข้างทางอีกทีหนึ่ง ในระหว่างวนกลับนะฮะ วนกลับรถเรา บางห้างเนาะก็แหย่บ่ได้เพิ่นว่า มันคับมันสูง
มันส่งบ่เป็นตาเถิงเลยนี่
มันสูงแล้วว่ะ มันถึงเสียดๆ ยายสาเพิ่นก็เอามาพักไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ประมาณส่ำนี้ละประมาณถ้วยหนึ่ง หรือเกือบถ้วยนะฮะประมาณนี้พอได้อยู่ได้กินกันไป เดี๋ยวต่อจากนี้เพิ่นก็สิเอาไปล้างไปทำความสะอาดแล้วก็เอาใส่ถุงกลับบ้าน ยายสาไปหาเก็บใบตองครับมา ใส่ไข่มดแดง
เก็บใบตอง ไปใส่ไข่มดแดง ตื่นกัน
เห็นบ่แวบกะจับเอาครับพี่น้องหักเอา พอได้เติมกันแล้ววะ เราเก็บมาแล้วเราก็เอามาพับพี่น้องเลย พับใส่ใบใส่ไข่มดแดงอีกเทื่อนึง
กระทงใส่ไข่มดแดง
ถ้าใส่ถุงธรรมดาบ่ได้บ่
มันจัง บ่แตกใส่ถุงมันแตก
ใส่ถุงมันแตกแล้วว่า หลังจากนี้เราก็สิเอามดแดงมาเทลงครับพี่น้องเอ้ย ทำการเทเข้าไปบาดเนี่ย เบา นะฮะ เป็นวิถีแบบธรรมชาติบ้านเฮา วิถีแบบ ธรรมดา เฮ็ดให้มันบ่ตายนำครับพี่น้องเอ้ย เป็นวิถีแบบบ้านๆ เกี่ยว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 เอาเสือกมาเกี่ยวเกี่ยวออก ให้มันเหลือแต่ไข่มัน ส่วนแม่มันเท่ากับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ หลังเทแล้วก็เก็บขี้ฝุ่นออกพี่น้องซุ่มใบไม้ใบเต่ามัน
ใหม่ใบตอก แล้วเก็บออก
เอามากองไว้นี่ ให้มันหนีไปทางใหม่อีกเทื่อนึง
น้อยเจาะใหญ่ว่าสิขา
ปลาแดงมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
นี่กระตากันบ่ได้แล้วออก
แต่งสุดโก้ครับ <laughs> ผู้บ่าวเพิ่น
ไปแย่มาตื่มก็เตรียมมาจาก
ผู้บ่าวเฒ่า เอ้า
ใส่โอ้ยจะไปเอาอย่างนี้ กับผู้อื่นบ่ได้
เราแมนไปปล่อยอยู่ป่าอยู่ดงให้มันขึ้นกกไม้เฮ็ดทางใหม่ครับพี่น้องเอ้ยปลาแดง